อันดับที่ สาม เป็นหนังใหม่ซึ่งเปิดตัวสัปดาห์นี้ที่อเมริกาพร้อมกันกับ In the Heights นะครับ เมื่อกี้ลืมบอกชื่อ In the Heights นะครับ เป็น musical ของจอห์น เอ็ม ชู เรื่องที่ สาม อันดับ สาม คือ Peter Rabbit ภาค สอง ซึ่งเรื่องนี้เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วเปิดตัวเป็นอันดับหนึ่งที่อังกฤษ ตอนนี้ทำรายได้ทั่วโลกไปแล้วประมาณ หกสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐเปิดตัวในสหรัฐอเมริกา หกสิบแปด ล้านเหรียญทั่วโลกนะครับ แต่เปิดตัวที่สหรัฐสัปดาห์นี้ไปเป็นประมาณ สิบ ล้านเหรียญ แต่ก็เป็นอดีตอันดับหนึ่งอังกฤษและอีกหลายๆประเทศ ก็คาดว่าเรื่องนี้ก็เป็นกระต่ายครับ เมื่อกี้นี้เป็นเต่า กระต่ายก็อาจจะกระโดดไปเรื่อยๆ แล้วก็จะถึงร้อยล้านทั่วโลกในที่สุดนะครับ อันดับที่ สี่ สัปดาห์นี้คือภาพยนตร์สยองขวัญภาคที่ สาม ของคนเรียกผี The Conjuring มัจจุราชบงการหรือ The Devil Made Me Do It ที่จริงภาษาไทยใช้ผิดนะครับ มัจจุราชไม่ได้แปลว่าปีศาจนะ เรื่องนี้ทำรายได้เพียงแค่ สิบ ล้านในสัปดาห์นี้เท่านั้น สัปดาห์ที่แล้วเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ก็รายได้รวมทั่วอเมริกาไปแล้ว สี่สิบสี่ ล้าน แล้วก็ตอนนี้ทำรายได้ทั่วโลกไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐแล้วครับ